สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างพลนะครับ channel นะครับ ก็คือวันนี้นะครับ จะพามา ทำสีพ่นนะครับ เป็นสีพ่นเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in นะครับ ว่าขั้นตอนและวิธีทำนั้นทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมา ติดตามไปพร้อมกันนะครับ กับผมช่างพลนะครับ วันนี้นะครับ ก็คือเป็นการทำ สีพ่นนะครับ นี่ครับผนังนะครับกุผนังนะครับ สีพ่นนะครับ วันนี้ก็คือกุผนังด้วยไม้อัดยางนะครับ เพื่อที่จะทำ สีพ่นนะครับ สีก็คือตาม เชตล็อกสีนะครับ ว่าจะเอาสีไหนนะครับ แต่ว่าการรองพื้นขึ้นมาก่อนนั้น การทำพื้นขึ้นมาก่อนนั้น เดี๋ยวมาดูกับวิธีทำนะครับ นี่นะครับเป็นไม้อัดยางที่กุนะครับ ตามแบบนะครับ ที่กุตามแบบขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างนี้แล้วเรามาทำสีนะครับ ก็คือก่อนที่ทำเราต้องมาขัดแต่งไม้ก่อนนะครับ ขัดแต่งไม้ก่อน หลังจากนั้น เราก็ มาขูดแป้งนะครับ ก่อนที่จะขูดแป้งนี่เราจะทาเชลกก่อนก็ได้ หรือไม่ทาก่อนก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับช่างนะครับ ที่จะทำนะครับว่าจะทำแบบไหนนะครับ แต่ถ้าทาเชลกก่อนรองพื้นเชลกก่อนค่อยขูดแป้ง มันก็จะขูดง่ายนะครับทำให้ขูดง่ายขึ้นนะครับ หรือใคร ขูดแป้งเสร็จแล้วมาขัดแล้วค่อยมาทาเชลกอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ยังไงก็ขาดเชลกไม่ได้นะครับ เพราะว่ากันยางไม้หรือกันพวกคราบไขมันต่างๆนะครับเชลกนะครับ และกันเชื้อราของไม้ด้วยนะครับ นี่นะครับที่ช่างกำลังทานี้ก็คือทาเชลกนะครับ ก็คือขูดแป้งแล้วนะครับ ก็คือขั้นแรกที่ทำกันในตรงนี้ก็คือทาเชลกก่อนเที่ยวหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาขูดแป้งนะครับ แป้งก็คือ ดินสอพองผสมน้ำแล้วก็วานิชนะครับ ผสมวานิชเพื่อจะให้ยึดเกาะนะครับ ให้เหนียวขึ้นนะครับ เนี่ยครับ หลังจากนั้น ก็ขัดนะครับ นี่ก็คือหลังจากตีแป้งหรือขูดแป้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขัดออกนะครับ พอขัดเสร็จนะครับทำความสะอาดนะครับ หลังจากนั้นก็มาทาเชลกนะครับ นี่ครับ ช่างกำลังทาเชลกอยู่นะครับ ทาเชลกนี่ก็คือ ทำให้สียึดเกาะรักษาเนื้อไม้นะครับกันเชื้อรานะครับ แล้วก็กันพวกคราบไขมันต่างๆนะครับ เพื่อเวลาเรา อ่า นั่นแล้วมันจะได้ ยึดเกาะดีนะครับ นี่นะครับ ตามข้อต่อนี้เราก็ใช้โป๊นะครับ ก็คือโป๊เหลืองนะครับ หรือโป๊พลาสติกนะครับ อ่าเป็นโป๊รถยนต์โป๊พลาสติกนะครับ มาโป๊นะครับ ที่เห็นสีเหลืองนี้ครับ โป๊รอยต่อนะครับ พวกรอยต่อไม้พวกนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการขัดแป้งเสร็จแล้วก็ ทาเชลกนะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาพ่นรองพื้นนะครับ พ่นเป็นพ่นสีรองพื้นใครจะรองพื้น เป็นพวก sealer ก็ได้นะครับหรือว่ารองพื้นเป็นพวกสีรองพื้นนะครับเป็น putty รองพื้นนะครับก็ได้เช่นกันนะครับหลังจากทาเชลกเสร็จนะครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือที่เห็นขาวๆนี้ก็คือพ่นสีรองพื้นนะครับนี่เป็น putty รองพื้นนะครับที่พ่นเนี่ยครับ putty รองพื้นนะครับที่พ่นไปสีขาวนี้ไม่ใช่สีนะครับเป็น putty รองพื้นนะครับก็คือขูดแป้งเสร็จแล้วก็ทา shellac พอทา shellac เสร็จเราก็มาพ่น putty รองพื้นนะครับ อ่า putty รองพื้นสีขาวนี้เพื่อที่จะให้มันเต็มเสี้ยนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะขัดหรือใช้เครื่องเดินนะครับอ่าเพื่อที่จะให้พื้นผิวมันเรียบเสมอนั่นเองนะครับเพื่อจะให้ เสี้ยนนั้นเต็มนะครับก็คือพ่น putty นะครับ เป็น putty รองพื้นนะครับหรือใครที่ไม่มี putty รองพื้นนะครับ ในกรณีที่ไม่มี putty รองพื้นเราก็สามารถใช้ sealer นะครับ ใช้ sealer พ่นรองพื้นก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้มันเต็มเสี้ยนเร็วนะครับก็สามารถใช้ได้ทั้ง putty แล้วก็ sealer นะครับ รองพื้นก่อนก็ได้นะครับ putty นี้เราก็จะพ่นเที่ยวหนึ่งก็ได้หรือสองเที่ยวก็ได้นะครับหลังจากพ่นเที่ยวหนึ่งแล้วก็ขัดขัดแล้วค่อยพ่นอีกเที่ยวหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเนียนนะครับพื้นผิวมันเนียนเต็มเสี้ยนนะครับ นี่ครับสีขาวๆนี่ก็คือพ่น putty ไปแล้วหนึ่งเที่ยวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาขัดนะครับ ก็คือเราโป๊พ่น putty หนึ่งเที่ยวแล้วเราก็โป๊ก่อนนะครับ ก็คือมาโป๊เหลืองอีกทีนะครับเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะครับอ่าหรือโป๊ดินสีนะครับ นี่ครับโป๊ตามรูรอยรูรอยอะไรนะครับ รอยตะปูรอยอะไรนะครับโป๊ให้มันเรียบนะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาขัดนะครับ ขัดเสร็จทีนี้เราก็จะลงสีใครที่จะลงสีเลยก็ได้ถ้ามันเรียบแล้วก็ลงสีเลยแต่ถ้าไม่เรียบเราก็พ่น putty อีกเที่ยวหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ผิวมันเต็มเสี้ยนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่นะครับ การทำสีพ่นนะครับ นี่นะครับขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เราขัดแป้งขัดอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ทาเชลกนะครับ ทาเชลกทับอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาพ่น putty รองพื้นนะครับ นี่นะครับจะพ่น putty รองพื้นนะครับ เพื่อที่จะให้มันเต็มเสี้ยนนะครับนี่ครับอย่างตัวนี้ที่ผมพ่นไว้นะครับอ่าเป็นพุตตี้เที่ยวหนึ่งนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเก็บโปอีกเที่ยวหนึ่งครับ พุตตี้รองพื้นนะครับ นี่นะครับถ้าเราเปิดถังนะครับ ถ้าเราเปิดถังผสมไว้นะครับ อ่าตัวเนื้อของพุตตี้นะครับมันจะเป็นแป้งนะครับมันจะลงไปนอนที่ก้นถังนะครับเราก็ต้อง เทน้ำออกนะครับเทน้ำออกก่อนนะครับถ้าเราผสมทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับเราก็เทน้ำออกก่อนหลังจากนั้นเราก็มาแซะเอา แป้งนะครับขึ้นมาก่อนนะครับก่อนที่จะไปพ่นนะครับเพราะว่าตัวแป้ง ก็คือตัวที่มันจะไป อุดเสี้ยนเนี่ยมันจะนอน อยู่ที่ก้นนะครับอยู่ที่ก้นถังนะครับดังนั้นเราต้องแซะออกก่อนนะครับ พอแซะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ พอเราแซะขึ้นมาแล้วมันจะเป็นแป้งอย่างนี้นะครับ นี่ครับมันจะเป็นแป้งแบบนี้นะครับเป็นฟุตตี้นะครับเป็นแป้งนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็ พอเราแซะแล้วนะครับ เราก็นำ ส่วนที่ว่าเราเทไว้นะครับ ออกมาเทกลับนะครับ ลงไปคนนะครับ นี่นะครับ อ่าลงไปตีนะครับ ให้แป้งมันละลายนะครับนี่ครับ ให้แป้งมันละลายเข้ากันกับน้ำนะครับ เราถึง มาพ่นนะครับ เนี่ยครับเพราะว่ามันจะไปนอนก้นนะครับถ้าเราผสมไว้นานนะครับ นี่นี่เป็นสาเหตุที่ว่าเราผสมไว้ข้ามคืนนะครับ เราใช้ไม่หมดนะครับตัวแป้งมันจะไปนอนที่ก้นนะครับดังนั้นเราก็ต้อง อ่านำมา ขึ้นมาตีให้มันแตกก่อนนะครับ นำมาผสมกับทินเนอร์เช่นเคยนะครับ ส่วนผสมก็คือผสมทินเนอร์นะครับนี่ครับ นำมาละลาย ตีให้ละลายจนเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำก่อนนะครับถึงเอาไปพ่นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะผสมทั้งหมดเลยนะครับให้มันตีให้มันละลายแล้วก็นำไปพ่นนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรา ตีให้เข้ากันแล้วนะครับ ให้เนื้อสีมัน ละเอียดแตกเข้ากันกับทินเนอร์แล้วนะครับแล้วก็ดูนะครับว่าความข้นความ หนืดของสีนะครับถ้าข้นเกินไปเราก็เจือจางด้วยทินเนอร์นะครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเอาทินเนอร์ลงไปอีกนิดนึงที่ผมใช้กากาที่ผมใช้พ่นเป็นกากวยบนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ กาก็คือกากวยบนนะครับ ที่ผมจะพ่นนะครับ อ่า แล้วก็กากระป๋องก็พ่นได้เช่นกันนะครับ นะครับ นี่ครับ ตีเข้ากัน ถ้ามันข้นหรือมันหนืดยังไง เราค่อย ละลายด้วยทินเนอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ใส่ทินเนอร์ลงไปเพื่อที่จะละลายให้มันเจือจางนะครับ นี่ครับ พุตตี้รองพื้นก่อนจะทำสีพ่นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาพ่นนะครับ พุตตี้รองพื้นนะครับ โดยใช้กากวยบนนะครับพ่น นี่นะครับ พ่นไปเที่ยวแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือยังไม่ได้พ่นบวกนะครับ ก็คือต้องพ่นบวกนะครับ นี่นะครับแล้วก็คือเราจะพ่นบวกแบบนี้นะครับก็คือพ่น ขึ้นลายตรงแล้วก็ลายขวางนะครับก็คือเป็นบวกเป็นหนึ่งเที่ยวนะครับ จะพ่นไปจนรอบหมดเลยนะครับทั้งผนังนะครับทั้งหมดเลยนะครับ แต่พ่นด้านล่างไปก่อนนะครับเดี๋ยวด้านบนค่อยพ่นทีหลังนะครับนี่ครับ พ่นพุตตี้รองพื้นครับ นี่นะครับหลังจาก พ่นรองพื้นเสร็จนะครับ ต่อมาก็คือการโป๊นะครับก็คือเก็บโป๊ตรงไหนที่ไม่เสมอนะครับอย่างข้อต่ออย่างนี้เราก็มาโป๊เหลียงอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เก็บโป๊เหลียงนะครับนี่ครับตามขอบตามมุมนะครับต้องไล่เก็บโป๊เหลียงอีกทีหนึ่งนะครับอย่าง ต่อไม้เงี้ยก็ต้องมาเก็บโป๊เหลืองนะครับเพื่อที่จะให้มัน เสมอนะครับแล้วก็มาขัดลงนะครับ นี่ครับ ช่างกำลังขัดอยู่นี่ครับ อย่างนี้เราก็ต้องขัดให้มัน เรียบครับ เอาเครื่องเดินด้วยนะครับนี่เขาก็เอาเครื่องเดินแล้วเราก็เก็บ นี่ครับใช้เครื่องขัดนะครับข้อต่อตรงไหนที่เป็นข้อต่อเราก็ใช้เครื่องขัดนะครับ นี่ครับใช้เครื่องเดิน หลังจากนั้นนะครับเราขัดเสร็จเรียบร้อยโป๊เสร็จขัดเสร็จนะครับพอโป๊เสร็จเราก็มาขัด ขัด พอขัดแล้วเราก็มา พ่นพุตตี้อีกหนึ่งเที่ยวนะครับรองพื้นหนึ่งเที่ยวเพื่อที่จะให้มันเต็มเสี้ยนดีนะครับก็คือจะมาพ่นพุตตี้ครับเดี๋ยวไปดูที่เขาขัดแล้วนะครับ นี่ครับอย่างตู้ใบนี้นะครับก็คือพ่นพุตตี้เที่ยวหนึ่งนะครับแล้วก็โป๊เก็บโป๊หลังจากเก็บโป๊เสร็จเราก็ขัดนะครับเอาเครื่องเดินเครื่องอะไรนะครับเอามือขัดตามซอกต่างๆนะครับ พอขัดเสร็จแล้วอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเป่าฝุ่นนะครับพอเป่าฝุ่นเสร็จ เราก็ค่อยมาพ่นพุตตี้รองพื้นอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันเต็มเสี้ยนดีนะครับ จะให้เนื้อมันเนียนนะครับให้มันเต็มเสี้ยนนะครับเนี่ยครับ ก็คือขัดเสร็จเดี๋ยวเรามาพ่นพุตตี้อีกเที่ยวหนึ่งครับ อ่าแล้วค่อยลงสีนะครับ นี่ครับ ก็คือสรุปแล้วก็คือพ่น พุตตี้ สองเที่ยวนะครับ สรุปก็คือพ่นพุตตี้สองเที่ยวนะครับขูดแป้งหนึ่งเที่ยวทาชแลก ทาชแลกนี่สองเที่ยวนะครับทาชแลกก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ขูดแป้งพอขูดแป้งเสร็จแล้วก็ขัดพอขัดเสร็จแล้วก็มาทาชแลกอีกเที่ยวหนึ่งนะครับก็เป็นชแลกสองเที่ยวนะครับหรือใครขูดเลยโดยที่ว่าไม่ทาชแลกก็ได้นะครับขูดแป้งหรือตีแป้ง ขัดแล้วค่อยทาชแลกสองเที่ยวนะครับหลังจากนั้นค่อยพ่นพุตตี้นะครับ พุตตี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าจะพ่นกี่เที่ยวนะครับ จะพ่นสองเที่ยวก็ได้หรือว่า พ่นหนึ่งเที่ยวก็ได้นะครับจะพ่นสองเที่ยวก็ดี หรือจะพ่นหนึ่งเที่ยวก็ได้นะครับก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับช่างนะครับแต่นี่จะพ่นพุตตี้สองเที่ยวนะครับ นะครับ ก็คือ โดยรวมนะครับ